เอื้องช้างดำต้นนี้เป็นหนึ่งในกล้วยไม้ชุดแรกๆที่เรารับมาเลี้ยงเลย ด้วยความที่ดอกของน้องสวยงามมาก อย่างที่เห็นตรงภาพนี้เลย น้องเคยออกดอกแค่ครั้งเดียวในช่วงที่เราซื้อมา แล้วก็น้องก็ไม่เคยออกดอกอีกเลย แถมใบยังไม่ค่อยสวยงาม ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็น condition ที่เขาบอกว่าน้องตัวนี้เดินทางมาจากป่าใบอาจจะไม่สวยงาม แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาทำไมใบก็ไม่สวยงามอยู่ดีนะ ถ้าใครมีวิธีเลี้ยงน้องเจ้าเอื้องช้างดำในสภาพป่ากลางเมือง ป่าคอนกรีตอย่างนี้ รบกวนช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ตอนนี้เราแค่ย้ายบ้านให้กับน้องอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าน้องจะเติบโตดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแวะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ